อ่า
หล่อดีนะหน้าตาดี
แบงค์พันรัวๆนะงานนี้นะคะ
หน้าตาดีเลย
นิยามของน้ำตา
คู่แข่งณเดชน์เลยนะเนี่ย
คุณแม่
อันนี้น่าจะคือนรกเลยเนี่ย
สาวรักษ์ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะ ฮะอะไรนะ หล่อกว่าณเดชน์อีกนะนี่แหละคนรักกันก็จะพูดแบบนี้
ขอบคุณทุกคนมากๆนะแม่นะ ใครจะเพิ่มเติมก็แจ้งมาหน้าไลฟ์เลยนะคะ
ขอบคุณครับ ยิ้มสวยเหรอก็แต่งภาพให้ไง ฮะไม่ใช่ได้ไงโอ้โหหน้าเนียนกว่าโคตรเด็กอีก หน่วยตูไม่ต้องพรีเมียมด้วยนะเพราะไม่พรีเมียมไม่ได้ฟังก์ชันไม่พอ
แม่แววแม่แววหนึ่ง
เอ๊ะทำไมรู้ โบกินน้ำสักนิดหนึ่ง ไม่ให้โบกินน้ำสักนิดหนึ่ง
แม่แม่แม่ เอาแม่แววให้
ก่อนลงรถตู้มาเนาะ
อืม
หนูก็ค้น
แม่
โอ้โหแม่ถามกี่แก้วได้ไง
แม่แม่อะไรอะ
กี่ลัง
แม่วรรณพรเหรอ
ของแม่แวว
ของแม่แววอ่ะแม่แววขอบคุณนะคะ
อะไรตกใจเลยล่ะ
แม่ทิพย์ทัศนีห้าร้อยนะคะ
ขอบคุณแม่แววด้วยนะครับ
แม่อารัญญาสอง
ก่อนลงรถมาก็หนูก็หาน้ำหอมจะฉีดน้ำหอมใช่ไหม
แม่วรรณพรเหรอคะหนึ่งพันบาท
ทีนี้เสร็จปุ๊บกระเป๋าว่าของมันเยอะมันก็มีตัวมีตังค์อ่ะคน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 แล้วตังค์มันร่วงไปร้อยหนึ่ง
แม่ยุพินสองร้อยนะคะ
ตรงนั้นหนูไม่ทันเห็นใช่ไหมแล้วพอยกกระเป๋าออกอ่ะโบมันหยิบ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนนะคะให้นะปาด้วยขอบคุณนะคะ
ใส่กระเป๋าแรกแล้วถามว่าอุ้ยตังค์ใครเนี่ยตังค์ใครเนี่ย
แม่ทิพย์ทัศนีแม่อรัญญา
มันหยิบไปแล้วไง มันใส่ไปแล้วมันก็ถามว่าอุ้ยตังค์ใครหล่นตังค์ใครหล่น
แม่ราศีตุลนะคะแล้วก็แม่วรรณพรนะคะขอบคุณนะคะ
หนูก็เลยเขียนมองว่าเออเอาเถอะ
แม่ศรีวิภาสามร้อยนะคะ
ถ้าทางถ้าทางเมื่อคืนจะหมดเยอะ ถ้าทางเมื่อคืนจะหมดเยอะงบบริษัทไม่พอจ่ายเอง ต้องออกเอง เพราะอดอยากอยู่แล้ว นะ อ่ะไปกันต่อครับ
แม่ลินดาหนึ่งพันนะคะ ขอบคุณนะคะ แม่ลินดาสเปน โอ้
ได้ยินเสียง
แม่ลินดาจากสเปนด้วยนะคะ น้องนัทสวัสดีลูก
ที่เราต้องหล่นตรงนั้น
ได้ เดี๋ยวฝากความคิดถึงให้นะคะ
แม้ว่าเราจะไกลห่าง แต่ในใจนั้น เราคิดถึงกันเสมอ
พี่ปางไม่ได้มานะจ๊ะทุกคน
จะนานแค่ไหน
แม่ปราณีนะคะ ไลอันสามนะปลาสองขอบคุณนะคะ
ที่ใน วันนี้ ทุกวินาทีฉันยังคอยเฝ้าเฝ้ารอคอยเธอ
เตรียมตังค์อีกแล้วนะเจ้าของเพลง
ฉันนั่งมองดวงดาวเสมอ
นับใหญ่เลยนับใหญ่
ยังเห็นเธอส่งสายตาหากันเรื่อยไป ฟ้าอาจจะพา ให้เราจากกัน แต่ไม่มีวัน รักเธอนั้นจากใจฉันได้ ฉันจะอยู่เพื่อรักเธอตลอดไป
เขาให้กันตอนไหนอะ
แม้สิ้นลม
เขาให้กันตอนไหนอะ
หายใจ
<laughs>
รักเธอนิรันดร์
จบเพลงนี้ไหมอ่ะน่าจะจบเพลงนี้ไหมอ่ะ
จะนานแค่ไหน
แต่เดี๋ยวถามเขาก่อนนะเขามีเป่าเค้กไหมเขามีเป่าเค้ก
ที่ในมุมนี้
พี่ลิน
ทุกวินาที
เขามีเป่าเค้กไหม
ฉันยังคอยเฝ้า
แล้วก็ค่อยมอบอะไรเนาะ
เฝ้ารอคอยเธอ
ให้เขาเป่าเค้กก่อน
ฉัน นั่งมองดวงดาวเสมอ ยังเห็นเธอส่งสายตาหากันเรื่อยไป ฟ้าอาจจะพา ให้เราจากกัน แต่ไม่มีวัน รักเธอนั้นจากใจฉันได้ ฉันจะอยู่เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอนิรันดร์ ฉันจะอยู่เพื่อรักเธอ ตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ
ได้แล้วเจ้าของเพลง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว้า
ขอบคุณครับ นี่ ขอบคุณมากครับแม่อืม